เป็นแม่บ้านค่ะ ทำสวน ทำนา ทำไร่ไปด้วยนะคะ
แล้วยังไงจากชีวิตของเราก็ปกติดีๆ ปกติอยู่ดีๆ แล้วเราจะเข้ามาอยู่ในงานออนไลน์อย่างนี้ได้อย่างไร
ก็มี ผู้ชายเสียงดังๆ แล้วก็พูดว่าโปรเจกต์ปลดหนี้อะค่ะ
อยากจะรู้จังเลยนั่นคือใคร
อยาก
ชื่ออะไรคะ
<laughs> บอกว่าโปรเจกต์
โปรเจกต์ปลดหนี้ค่ะ
โปรเจกต์ปลดหนี้เชื่อเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
คือพอได้เข้ามาสัมผัสจริงๆ เป็นอย่างที่คิดไหมครับธุรกิจนี้ สปอตไลท์ทีวี อี พี นี้ครับ จะพาไปพบกับความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาฮะ หลายๆครั้งเนี่ยเราดูสปอตไลท์ทีวีเราจะรู้สึกว่าเออคนคนนั้นเขามีการงานอาชีพที่ยอดเยี่ยมคนนี้เขาพิเศษคนนั้นเขาพูดเก่งแล้วคนธรรมดาแบบเราจะทำได้หรือเปล่าวันนี้ฮะยอดเยี่ยมมากๆเลยเพราะว่าในความธรรมดาที่ผมจะนำเสนอ มีความไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ในนั้นและผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวแทนที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้สะท้อนกลับมาคิดถึงตัวเองครับว่าเราก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน กับวันนี้เนื้อหาของคุณสุภาพสตรีท่านหนึ่งครับที่เป็นแม่บ้านแล้วก็ทำนาทำไร่ทำสวนอยู่ในจังหวัดอุดรธานี แล้วเธอประสบความสำเร็จได้ยังไงลองไปรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับผมยศจันทนะเสวีครับ
สวัสดีค่ะโค้ชน้ำกัญจนาศรีมหาพรหมค่ะ แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้ทำความรู้จักกับผู้หญิงที่ธรรมดา แต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ ขออนุญาตให้คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรมาจากไหนแล้วก็ทำอาชีพอะไรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 ชื่อบุภาวรรณเทศนะคะ อายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะ ทำสวน ทำนา ทำไร่ไปด้วยนะคะ
อืม
อยู่ที่จังหวัดอุดรถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ แล้วยังไงจากชีวิตของเราก็ปกติดีๆ ปกติอยู่ดีๆ แล้วเราจะเข้ามาอยู่ในงานออนไลน์อย่างนี้ได้อย่างไร
พอดีทำงานอยู่ดีๆ ก็มานั่งเล่นโทรศัพท์ก็เลยเห็น งานอินดีมเข้ามาใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ก็
อยาก
ก็ก็คือใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ
เล่น Facebook แล้วก็มี
หลังจากงาน
มีโพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ในโพสต์นั้นเนี่ยสนใจผมสนใจมากเลยผมชอบไปหาข้อมูลมากเลยว่าโพสต์แบบไหนนะถึงทำให้พวกเราเนี่ยเข้าไปดู ในนั้นเขาโพสต์ว่าอะไร
ก็มี ผู้ชายเสียงดังๆ แล้วก็พูดว่าโปรเจกต์ปลดหนี้อะค่ะ
อยากจะรู้จังเลยนั่นคือใคร
อยาก
ชื่ออะไรคะ <laughs> ชื่ออะไรคะจำได้ไหมคะ
เริ่มแรกก็เห็น เอ่อโค้ชไมค์ค่ะ
อ่า
อืม
บอกว่าโปรเจกต์
โปรเจกต์ปลดหนี้ค่ะ
โปรเจกต์ปลดหนี้เชื่อเขาเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ฟังดูดูอยู่ค่ะ แล้วก็มีชวนเพื่อนๆ
อืม
พี่ๆ คุยถามอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะสงสัยไหมฮะ
ก็ไม่สงสัยค่ะ
คราวนี้พอเราเห็นโปรเจกต์ปลดหนี้เสร็จเรียบร้อย สนใจ
สนใจค่ะ เพราะว่าอยากได้
ทำยังไง
เพราะว่าอยากได้เงิน
แล้วทำยังไงกับความความสนใจของเรา
ก็ดู ก็ดูไปเรื่อยๆอะค่ะ จนมาเจออีกเอ่อเพจหนึ่งของพี่ไฝอะค่ะ
ครับ
ถึงได้สมัครอะค่ะ
อืม
พี่ไฝบอกว่าเห็นที่พี่ไฝยืนอยู่แล้วพี่ไฝบอกว่ามีเงินไปทำบุญก็ยังได้ตังค์เข้ากระเป๋าทุกวันนะคะ
อืม คือคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมพี่ไฝเนี่ยที่ทางพี่บุภาพูดถึงเนี่ยคือผู้นำท่านหนึ่งของเรานะฮะแล้วก็มีการทำ Facebook มีการออกมาไลฟ์นะครับว่ามีหลังจากทำอินดีมแล้วใช้ชีวิตอย่างไร
อืม
ก็คือสะดุดเลย
ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปทักเข้าไปค่ะ
อืม
ทักเข้าไป
แล้วก็ได้เข้ามาทำค่ะ
อืม ใช้ระยะเวลาศึกษานานไหมจากฟังคลิปของโค้ชไหมละแล้วก็มาฟังคลิปพี่ไฝอีกทีนึง
ประมาณ ประมาณเดือนกว่าค่ะ
เดือนกว่าเองก็ตัดสินใจทำเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมมันมีสาเหตุไหมคะว่าคือมันไม่ใช่แค่คงดูโทรศัพท์แล้วเห็นโปรเจกต์ปลดหนี้แต่เรามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสะดุดกับคำคำนี้แล้วตัดสินใจไหม
คือ คือเราอยากมีรายได้แล้วก็อยากได้เงินเยอะๆอะค่ะ
อยากได้เงินเยอะๆ
ใช่ค่ะ
อืม
หนี้สิน
หนี้สินก็มีค่ะ
แต่ตัวเองบอกว่าตัวเองสะดุดกับโปรเจกต์ปลดหนี้
อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าหนี้สินก็ต้อง
ก็มีบ้างค่ะ
ก็มีบ้าง
มีบ้าง
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ใช่เหตุผลหลัก
ใช่ค่ะ เหตุผลหลักคืออยากมีเงินเยอะๆเอาไปช่วย
มีเงินเยอะ
อยากร่ำรวยอยากช่วยเหลือเพื่อนๆ
เพื่อนๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ๆแล้วการทำสวนของเราค่ะมันไม่ได้เงินเยอะหรอคะพี่
เพราะว่า
เออ ก็พอได้ค่ะอยู่ทุนอยู่ตัวค่ะ
พอได้ ได้เลี้ยงชีวิตปะคะ
ใช่ค่ะ
พออยู่ได้
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
มันเหมือนที่เราเกริ่นไว้เลยนะคือธรรมดาจะไม่รู้จะธรรมดายังไงนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คือคือจะบอกว่าไม่ตื่นเต้นก็ไม่ตื่นเต้น
อืม
จะบอกว่าราบเรียบก็ไม่เชิงราบเรียบเกินไป จะบอกว่าโอกาสวิ่งเข้ามาชนแต่ฉันไม่คว้าฉันคว้าโอกาสเนี่ยครับผู้ชมทุกท่านคือคือผมว่าก็เป็นเรื่องปกติที่หลายๆคนก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ที่เราอยากจะมา ศึกษาจากทางพี่บุภาเนี่ยคือพอได้เข้ามาสัมผัสจริงๆ เป็นอย่างที่คิดไหมครับธุรกิจนี้
เป็นอย่างที่คิดค่ะ มีทีมที่อบอุ่น มีบริษัทที่มั่นคง แล้วก็มี พี่เลี้ยงโค้ชโค้ชอะค่ะ สอนแนะนำเป็นอย่างดีค่ะ
ฮะ
อืม
มีความรักใคร่กลมเกลียวกันค่ะ
อืม
ครอบครัวอินดีมมีแต่ความอบอุ่นค่ะ รักกันช่วยเหลือกัน
อืม
ตลอดเลยค่ะ
อืม
น่ารักอ่ะ
นี่คือความที่เราเริ่มรักใช่ไหมเริ่มรักใน
ใช่
อืม
ธุรกิจเนาะทั้งที่เราก็ไม่ได้มีวิกฤตเหมือนคนอื่นเขาด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะก็ชีวิตก็เรียบๆสบายๆแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราแค่อยากมีเงินเยอะ
อืม
ใช่ค่ะ
คราวนี้ Leader Coach มายังไงล่ะคราวนี้เออ แล้วตอนนี้เราเราสำเร็จเป็น
Leader Coach ก็
Leader Coach เนี่ยมันมายังไงฮะ
Leader Coach ก็มาจากเข้าฟังในห้องบรรยาย อยากได้อะค่ะ อยากได้เงินเยอะก็ต้องเลือกกระเป๋าใหญ่
ฉัน ฉันจะเอา Leader Coach ให้ได้
ๆอืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่มด้วยไซส์ L
ใช่ค่ะ
ครับแล้วทำงานยังไงลงมือทำไงต่อ
ทำงานก็คือเป็นแนะนำญาติก่อน
อืม
ว่าเราจะผ่านหรือเปล่า ถ้าชวนเขามาได้เราก็จะทำต่อไปได้ค่ะ ต้องเอาคนใกล้ชิด เพราะว่าคนใกล้ชิดเนี่ย จะขัดขวางเราจะบอกว่าเออมันโกหกอะไรประมาณนี้ค่ะ เราต้องผ่านครอบครัวเราก่อนสำหรับตัวเองค่ะ
พอผ่านมาได้แล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ผ่านมาได้แล้วแล้วก็มีคนติดตามอีกประมาณสาม
อืม
ค่ะแล้วก็จะทำให้มันได้ตามที่คิดไว้ค่ะในเดือนมิถุนายนหกเจ็ดให้ได้หนึ่งล้านนะคะ
ว้าว
สุดยอดสุดยอด
แล้วมีความภาคภูมิใจกับวันเนี้ยที่เราได้เป็น
ค่ะ
leader coach มีความรู้สึกยังไงบ้าง
Leader Coach ก็สอนให้เป็นผู้นำนะคะ
อืม
แล้วก็มีเพื่อนๆ คอยแนะนำ ให้เราทำอะไรไม่ดีไม่ถูกก็แนะนำกัน เข้ามาหาใครมาจากต่างจังหวัดไม่รู้จักกันก็เข้ามาช่วยเหลือกันค่ะใครไม่มีอะไร มีอะไรมากน้อยก็ช่วยเหลือกันหมดเลยค่ะ
เหมือนจะเป็นสังคมที่ดีมากๆเลยอ่ะคือผมฟังเองผมก็รู้สึกดีคือบางครั้งอ่ะตัวผมเองก็อยู่ในแบบนี้คนน้ำก็อยู่ในสังคมเนี้ย
ดีค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่รู้เนาะว่าคนอื่นมองเรายังไง
ใช่
เออจนเนี้ยได้พี่บุภามามาสะท้อนที่เราเห็น คือสังคมอินดีมก็เป็นสังคมที่พี่บุภารู้สึกว่ามีความสุข
มีความสุขค่ะใช่ค่ะ
ทุกคนช่วยเหลือกัน
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะนี่เป็นคำถามสุดท้ายจากผมเป้าหมาย
ทีมช่วย
ผมรู้ละผมรู้ละหนึ่งล้านบาทในมิถุนาเนี่ยผมรู้ละ
ค่ะ
แต่ผมอยากจะรู้ว่าเป้าหมายความสำเร็จของคนที่พี่อยากจะช่วยเขาในทีมอยากให้คนในทีมของพี่ประสบความสำเร็จระดับไหน
ให้ได้เป็น ไซส์ใหญ่ที่สุดเหมือนกันค่ะ เอ็กซ์ แอล แล้วเราก็จะเติบโตไปด้วยกันเรื่อยๆเติบโต
อยากให้เขาประสบความสำเร็จสูงสุด
ใช่ค่ะ
อยากให้เขามีเงินหลักล้าน
ใช่ค่ะ
อยากให้เขาปลดหนี้ให้ได้
ใช่
พี่บุภาพร้อมจะช่วยทุกอย่าง
พร้อมจะช่วยทีมทุกอย่างค่ะ
เออยอดเยี่ยมมากๆเลย
งั้นฝากถึงท่านผู้ชมที่กำลังกำลังดูคลิปนี้อยู่เนาะว่าเนี่ยสำหรับตัวเราเองก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนาะนะคะที่อยากจะทำให้ชีวิตตัวเองดีอยากมีเงินเยอะๆนั่นแหละเพราะว่าทุกชีวิตการใช้ชีวิตมันก็ต้องใช้เงินเนาะอยากฝากให้กับทุกคนหน่อยว่าอินดีมมันเหมาะกับใครไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้มาก่อนอะฝากถึงเขาหน่อยค่ะ
ค่ะ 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 เอ่อคนที่ว่างงานหรือตกงานอยู่ล่ะคะหรือว่ามีงานอยู่แล้ว
อืม
เอ่ออินดีมเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งที่ให้รายได้ ได้จริงได้เร็วบริษัทก็ดีค่ะทีมงานก็ดีผู้บริหารยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะทั้งใจดี นะคะทำได้จ่ายจริงค่ะอินดีมสินค้าก็ดีค่ะอยากชวนทุกๆคนเข้ามาสำเร็จด้วยกันนะคะเพื่อนๆที่ไม่มีเงินใช้หรือเงินไม่พอ
อืม
เข้ามาทำอินดีมได้เลยค่ะสนใจทักมาได้เลยนะคะที่บริษัทอินดีมอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ
นี
ขอบคุณมากครับ
่
ยอดเยี่ยมคือคือผมว่าผมผมว่าที่เราเกริ่นกันไว้ตอนแรกนะโค้ชน้ำถูกต้องที่สุดแล้ว อยากจะให้ทุกคนได้เห็นจริงๆครับว่าเป็นความใส่ซื่อเป็นความเป็นความสบายสบายคือมันไม่มีอะไรเฟกเลย
อืม น่ารักมาก
ฮะน่ารักมากๆแล้วก็เป็นความจริงใจนะครับของคนที่ เริ่มต้นจากการเป็นคนธรรมดาจนประสบความสำเร็จขึ้นมาเป็น Leader Coach ครับวันนี้เราอาจจะไม่ได้ตัดสินใครจากการที่พูดเก่งพูดคล่อง
ค่ะ
อืม
หรือว่าตัดสินใจว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้แต่ผมให้ดูที่หัวใจนะฮะหัวใจของปลายทางความสำเร็จว่า เราสามารถที่จะช่วยเหลือใครได้คำเชิญชวนง่ายๆคำเชิญชวนที่ธรรมดาธรรมดาแบบนี้มันอาจจะไปสะท้อนถึงจิตใจของใครหลายๆคนด้วยนะครับ
ใช่
และนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ย้อนดูคลิปนี้หลายๆรอบให้จับสัมผัสถึงความน่ารักของพี่บุภาของเราให้ได้นะฮะแล้วก็เตรียมตัวของตัวเองเอาไว้ให้พร้อมนะครับเพราะว่าแสงสปอตไลท์ของเราไม่เลือกหรอกครับว่าจะส่องไปที่ใคร เพราะว่าครั้งต่อไปอาจจะกำลังส่องไปที่คุณสำหรับวันนี้ครับผมยศจันทนะเสวีครับ
โค้ชน้ำกัญจนาศรีมหาพรหมค่ะ
บุภาบรรณเทศค่ะ
พวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่บุภาครับ
ะขอบคุณค่ะ
คนที่ ว่างงานหรือตกงานอยู่ล่ะคะหรือว่ามีงานอยู่แล้ว
อืม
เอ่ออินดีมเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งที่ให้รายได้ทำได้จ่ายจริงค่ะ อินดีมสินค้าก็ดีค่ะ
อืม
อยากชวนทุกๆคนเข้ามาสำเร็จด้วยกันนะคะ เพื่อนๆที่ไม่มีเงินใช้ หรือเงินไม่พอเข้ามาทำอินดีมได้เลยค่ะ
เราสามารถที่จะช่วยเหลือใครได้คำเชิญชวนง่ายๆคำเชิญชวนที่ธรรมดาธรรมดาแบบนี้มันอาจจะไปสะท้อนถึงจิตใจของใครหลายๆคนด้วยนะ
ใช่